สวัสดีจ้า มาเด้อพาเก็บกุยช่ายป่าจ้ะ มาจ้ะ เนี่ยหลายหลายสิตัดเอาจักหน่อยนะจ้ะ Now could you go really close down? นี่จ้ะหลายค่ะจ้ะ เริ่มเป็นดอกแล้ววะเนี่ย เนี่ย นี่จ้ะ เริ่มเป็นดอกแล้ว ตัดเอานะจ้ะนะ ตัดเอาเลย นี่จ้ะหลายคักหลายคักจ้ะเอาแตะมาเอาแตะต้นงามๆเนาะจ้ะหลายคักป่านนี้คันคิดว่าสิเอาไปจักหน่อยไปคั้นส้มนำกินหึงเลยจ้ะกินแห้งคักโอ้ยกิน กินหึงเลยอะกินแห้งคักแห้งดีจ้ะ I'll have this this bit here. เป็นลายแล้วกันเต็มตะกร้าเลยนี่จ้ะเดี๋ยวเอาอีกกำหนึ่งเนาะจ้ะนะ Maybe I have it here. I'll just
But no wild garlic. So what for?
Can you
Yeah, but and uh, flowers. Yeah, flowers
Okay.
Professional.
I have one more and then we can go.
จั่งซี้คราวเดียวได้เนาะจ้ะเนาะ ไคแหน่อยู่จั่งซี้บ่บ่ต้องเสียเวลาโดนเนาะจ้ะ ตัดเอาเป็นกำเดียวไปโลดอะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ แล้ว เดี๋ยวพาเลาะป่าต่ออีกแป๊บหนึ่งก่อนกลับจ้ะ อ่า ผักเสี้ยนฝรั่งก็ออกมาแล้วจ้ะเนี่ย เริ่มเริ่มออกมาแล้วจ้ะ เก็บได้แล้วจ้ะนี่คือกัน นี่น้อยๆจั่งซี้ที่จริงแซ่บเด้จ้ะ เพราะว่า มันบ่ขมนะจ้ะ มันสิออกหวานๆ เดี๋ยวไปคั่นใส่กับผักแป้นนำกันเลยนี่ ผักแปะกุยช่ายฝรั่งเนาะ
A lot of people, or just in the back garden.
สวัสดีจ้า พามาย่างเล่นเนาะ
Easy access.
Yeah.
ย่างเล่นป่า
And this is happening already.
เดี๋ยวเก็บกุยช่ายป่า
So lock and key for your oil,
Yeah.
ไปเฮ็ด
very important.
ติ่มซำนำเดี๋ยวหมู่คน
Yeah.
And um,
จีนสิพาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ
so it's, it's those sort of things I'm looking at,
แล้วก็ ที่เหลือก็สิเฮ็ดคั้นส้ม จ้ะมาจ้ะ
is sort of levels of protection
มาไปย่างเลาะ
Yeah.
that you may need
ป่า บรรยากาศดีดีมื้อนี้
as we go
จ้ะ
you know, down the, down the road in time.
มื้อนี้แดดออก อากาศดีค่ะ
What you know, like um, it could be easy, but it's it's quite hard when you cooking it.
Yes.
Yeah, it's a it, this one is
Not very.
Actually, no. When it's soft, it's got it goes like.
three corner leek. มื้อนี้หมู่คนจีนชวนมากินข้าวนำแล้วเพิ่นก็อบขาแกะจ้ะ ก็เลยสิลวกกินกับอบขาแกะจ้ะ ตอนนี้หมู่คนจีนเปลี่ยนใจแล้วจ้ะ บอกว่าแซ่บแซ่บพะนะ ขอบคุณที่ติดตามชมจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณหลายๆจ้า